แฟชั่นอะ
แบบว่าตอนนี้มาถึงมหาลัยแล้ว แล้วตอนนี้มันก็จะห้าโมงแล้ว
เออ
นนท์ยังไม่มา
ไก่เลย
นนท์ยังไม่มา
อืมนนท์ยังไม่มานนท์ไปไหนก็ไม่รู้
ไปตาย นนท์ไปไหน
มันยังไม่มา
แล้วเรานัดมันกี่โมง
สี่โมง
ตอนนี้กี่โมง
สี่โมงเท่าไหร่วะห้าสิบสอง
ห้าโมงแล้ว
สี่โมงห้าสิบ
ห้าโมง
เออ
สอง
แล้วไอ้เหี้ยโดน
เออ เออ
สี่โมงห้าสิบสองก็ยังสี่โมงอยู่นะมึง
และเมื่อกี้จะบอกว่าอีเจ๊กนอนหลับอยู่ในห้องอัด แล้วเขาอัดกันอยู่อีนี่กลคนเหี้ย
แล้วมันแถ
ดูมันดูมัน
แล้วมันแล้วมันแถ
แล้วมันแถว่ามันไม่ได้กลมันบอกว่ามันทำเสียง
แล้วมันแถว่า
มันบอกว่ามันทำเสียงไหน
แล้วเห็นไหม
จริงๆไม่ใช่มันกล
โอ๊ยมีแค่ต่อยัง
อย่างเหี้ยอะไรอย่างเหี้ย
จับจิจับเจียวมาเลยแล้วเรากัดจับเจียวมันแล้วแล้วมัน
เราจะทำการจับเจียวมัน
อี
มันมันร้องว่าอีคือ ไม่ใช่หรอ
ใจเยอะ
อีมันร้องว่าอีคือ ดันดันดันดอนดันดัน
มันเป็นอันนี้นี่หว่า
ดันมาดันดอนตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาดัน
เออ กูติดปะวะ
อ้าวดันมัน
ดันมาดันดอน
คือคือโมโหนนจริงๆนะ
ผมกู
คือแบบ แล้วมาโคตรเฮี้ยมาบอกว่าให้แคทเตรียมคำด่าไว้
มาโคตรเหี้ย
เหี้ย
มาบอกให้เตรียมคำด่าไว้
นี่
เพราะว่ามามาเจ็บคอด่าไม่ได้
เจ็บคอ
ทำยังไงทีนี้ เราหน้าบานกันทุกคนเลย
อยากเป็นคุณหมอเลยอะ
มา
มาแบบเป็นคุณหมอคนสวยมากเลยวันเนี้ย
มาอยากเป็นคุณหมอแล้ว
ฉันต้องไปซื้อชุดหมอให้
มาอินมาอินมาอินกับบทมาที่มาได้เล่นเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้มา มาเอ่ม
มาอะไรมาอะไรมา
มา มา
มา
อะไร
มาแตงแตงโมชัยโย
ไฟโยโหเยี่
เฮี ยว
เออ
เลยสละไอ้เฮียเตรียมคำด่าอีนนท์กันดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
มึงแล้วมึงคิดดู ในใน อย่างเงี้ยใน เอ็ม อาร์ ที